ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2564 ขึ้น 5 ค่ำ เดือน 10 ปีฉลู คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานที่ทำอยู่มีความก้าวหน้าเป็นอย่างดี คุณฉลาดในการเข้าหาผู้คน ผู้มีอำนาจ ทำให้มีความก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดในงาน คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน วันนี้การงานทั้งหลายราบรื่นสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ การเงิน คุณปวดใจกับการเงินที่ประสบปัญหาอย่างหนัก ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร เงินที่คาดหวังไว้จะผิดหวัง หากมีคดีความก็จะเสียเงินจำนวนมาก เพราะการแพ้คดี วันนี้ให้อยู่นิ่งๆ ไม่ควรใช้เงินในการลงทุนใดๆ หรือให้ใครหยิบยืมโดยเด็ดขาด ความรักและครอบครัว จะมีข่าวดีเรื่องการมีทายาทสืบสกุลสำหรับคู่รักที่รอคอยโซ่ทองคล้องใจทำให้ครอบครัวมีความยินดีมาก ส่วนคนโสด คุณมีเกณฑ์ได้พบกับคนรักที่ฟ้าประทานมาให้ ทั้งมีจิตใจดี มีฐานะ และอาชีพการงานที่ดีอีกด้วย สีมงคล สีดำ สีม่วงเข้ม สีกรมท่า เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมกำลังใจที่ดี ความอุดมสมบูรณ์ ได้รับความนิยมยกย่อง เวลามงคล 12:01 น.ถึง 13:30 น.คนเกิดวันจันทร์ การงาน วันนี้ให้อยู่นิ่งๆ อย่าเพิ่งตัดสินใจในเรื่องสำคัญใด เพราะมีเกณฑ์จะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ ถึงแม้คุณจะตัดสินใจอะไรลงไป ก็อาจจะเกิดเหตุให้ล่าช้า ควรรอดูสถานการณ์ระยะหนึ่งเสียก่อน คนที่ทำงานประจำอยู่ในภาวะที่มีปัญหา อาจถึงขั้นถูกให้ออกจากงานได้ การเงิน คุณฉลาดในการทำเงิน หาเงินได้มาก แต่ก็มักจะมาจากการใช้เล่ห์เหลี่ยม และการเสี่ยงที่มาจากความไม่ยอมใครของคุณ จึงอาจจะทำให้เกิดศัตรูขึ้นได้ อย่างไรก็ดี ให้ระมัดระวังความประมาท ความมั่นใจตนเองมากเกินไป ที่จะส่งผลให้เกิดความผิดพลาดทางการเงินขึ้นได้ ควรรอบคอบให้มากในการใช้เงินลงทุนวันนี้ค่ะ ความรักและครอบครัว คนโสดจริงจังกับความรักต้องการคนที่จะอยู่เคียงข้างกันไปจนแก่เฒ่า แต่หากจะเข้าหาใครก็ให้คาดหวังให้น้อยลงหน่อยนะคะ เพราะจะสร้างความกดดันให้อีกฝ่ายได้ คู่รัก ครอบครัว รักและดูแลกันและกันดี แต่ออกจะขี้หึงไปสักหน่อยนะคะ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมความเข้มแข็ง ความมุ่งมั่นพยายาม การงานประสบความสำเร็จโดยง่าย ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมการเงินคล่องมือ มั่งคั่งร่ำรวย มีโชคดีทางการเงิน และอสังหาริมทรัพย์ เวลามงคล 7:31 น.ถึง 9 นาฬิกาคนเกิดวันอังคาร การงาน คุณมีความคล่องตัวในการทำงานด้วยบุคลิกที่ดีและความกระตือรือร้น เห็นทุกอย่างมีประโยชน์ในงานของคุณ ประยุกต์สิ่งต่างๆให้เป็นคุณกับธุรกิจการงานของตนอย่างชาญฉลาด งานติดต่อเจรจา ประชาสัมพันธ์ จะประสบความสำเร็จและทำให้คุณมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น การเงิน วันนี้ให้เจียดเงินที่มีอยู่ สร้างประโยชน์ให้แก่ส่วนรวม หรือศาสนา ช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก คุณจะมีโชคใหญ่ หรือได้รับโชคทางการเงินที่สมควรแก่เหตุ การเงินไม่หวือหวา แต่ไม่ขาดมือ ต้องรู้จักสันโดษ อย่าโลภจะเสียทรัพย์ได้ค่ะ ความรักและครอบครัว ความรักที่ยุ่งยากในช่วงที่ผ่านมาจะกลับมาเข้าใจกันได้ คู่รักจะกลับมาคืนดีกัน เพราะเริ่มเข้าใจว่าการทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เกิดประโยชน์อะไร คนโสด คุณจะตามหาคนที่ใช่อย่างมีความหวัง และมีความเป็นไปได้ ที่คุณจะพบคนคนนั้นในไม่ช้า สีมงคล สีแดง สีทอง ส่งเสริมความรัก ความเข้าใจในชีวิตรัก และชีวิตครอบครัว เสน่ห์ และความเมตตา ทิศมงคล ทิศใต้ ส่งเสริมความนับถือ น่าเลื่อมใส สุขภาพ และชื่อเสียงอันดีในสังคม เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาคนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน การงานที่กำลังเริ่มจะไปได้ดี มีความมั่นคงมากขึ้นเป็นลำดับ คุณมีกำลังใจที่ดีที่จะทำงานตรงหน้าให้ประสบความสำเร็จ การเรียนหรือการสอบจะประสบความสำเร็จ บางคนจะได้เริ่มธุรกิจส่วนตัวตั้งแต่อายุน้อย ทั้งยังได้รับแรงสนับสนุนที่ดีจากคนรอบข้างอีกด้วย การเงิน คุณผ่านอะไรมามาก จึงมีประสบการณ์ในการวางแผนทางการเงินเป็นอย่างดี หุ้นหรือธุรกิจที่คุณลงทุนไว้ จะมีผลกำไรให้คุณเก็บเกี่ยวได้สมดังใจในวันนี้ และมีเกณฑ์ที่จะงอกเงยขึ้นอีกเรื่อยๆ การเงินไม่พบปัญหา มีแต่จะเพิ่มมากขึ้นค่ะ ความรักและครอบครัว ฐานะทางการเงินเป็นสิ่งที่คนโสดจะมองเป็นอันดับแรก แล้ววันนี้อาจจะได้เจอคนที่คุณฝันไว้ ซึ่งมักจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าพอสมควร ส่วนคู่รักมีความสุขและซื่อสัตย์ต่อกัน ร่วมกันสร้างฐานะความมั่นคง ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมความน่าเลื่อมใส สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และความร่าเริงใจ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพยกย่อง เพิ่มสง่าราศีและความเมตตา เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน ทำงานวันนี้มีความวิตกกังวลสูง ไม่ค่อยมีสมาธิ และมักจะมองอะไรในแง่ร้าย ทำให้วันนี้งานที่ออกมาไม่ดีเท่าที่ควร ระวังการถูกตำหนิจากนายจ้าง หรือผู้ใหญ่ในจุดนี้ด้วยนะคะ หากทำการค้าขายก็มักจะกลัวการถูกเอาเปรียบ หรือบางทีก็ไม่สามารถตัดสินใจอะไรเด็ดขาดได้ทันท่วงที ทำให้เสียประโยชน์ ต้องตั้งสติให้ดีนะคะ การเงิน วันนี้ไม่ว่าคุณจะลงมือทำงานใด ผลจะออกมาเป็นเงินเป็นทองให้คุณชื่นใจ ติดแต่ที่คุณมักจะไม่ค่อยกล้าลงมือทำตามไอเดียของตนเอง เพราะกลัวจะไม่สำเร็จ ยิ่งงานที่เป็นการขายไอเดีย หรือใช้ความคิดริเริ่ม จะยิ่งทำเงินได้มาก คนค้าขายควรเพิ่มโปรโมชั่น เพื่อเรียกลูกค้าจะได้ยอดเพิ่มมากขึ้นค่ะ ความรักและครอบครัว คู่รักที่รอคอยทายาท วันนี้อาจได้รับข่าวที่น่ายินดี ส่วนคู่ที่แยกกันอยู่ มีเกณฑ์ได้กลับมาอยู่ร่วมกันอีกครั้ง คนโสด ถ่านไฟเก่าอาจจะคุกรุ่น หรือคุณคิดถึงความรักที่ผ่านมา สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความกระตือรือร้น ความคิดสร้างสรรค์ และมุ่งมั่นในการงานต่างๆ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมสง่าราศี ความเป็นมงคลในสิ่งที่ทำ วาสนา และโชคลาภที่ควรได้ เวลามงคล 9:01 น.ถึง 10:30 น.
คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน ทำงานอย่ามีทิฐิมาก เพราะมักจะทำให้เกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานได้ หลีกเลี่ยงการมีปัญหากับผู้ใหญ่ในเรื่องงาน เพราะจะทำให้งานของคุณไม่สามารถเดินหน้าได้ และอาจถูกกลั่นแกล้ง การเงิน วันนี้มีเงินเข้าสบายๆ ใช้จ่ายไม่ฟุ่มเฟือย รายได้ที่เข้ามานั้นจะมาจากบุญเก่าที่คุณเคยสร้างไว้จากการช่วยเหลือผู้คน ต่อยอดด้วยการแบ่งบางส่วนของรายได้เพื่อการกุศลบ้าง ชีวิตทางการเงินของคุณจะเบาสบายยิ่งขึ้นค่ะ ความรักและครอบครัว วันนี้ต้องระมัดระวังให้มาก ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือคนในครอบครัว เพราะมีเกณฑ์ที่จะได้รับอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน หรือเจ็บป่วยอย่างกระทันหันได้ หาเวลาปล่อยปลา หรือทำบุญบริจาคทรัพย์ ช่วยเหลือโรงพยาบาลก็จะดีค่ะ รักที่คลอนแคลนอยู่ มีสิทธิ์ขาดสะบั้นลงได้ สีมงคล สีชมพู สีน้ำตาลอ่อน เสริมความช่วยเหลือ กำลังใจเข้มแข็ง กระตือรือร้น และเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความรัก ความสามัคคีในครอบครัว ความเชื่อฟังของบริวารผู้น้อย ผู้ใหญ่เมตตาส่งเสริม เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน ควรเพิ่มความกล้าหาญในการลงทุนเข้าไปอีกสักหน่อยนะคะ เมื่อคุณคิดรอบคอบดีแล้ว ก็ขอให้ลงมือทำ หากยังกล้ากล้ากลัวกลัวก็จะต้องช้ากว่าคู่แข่งได้ ความจริงคุณก็พร้อมทุกด้าน เพียงแต่ใจยังเสียดายเงินที่ต้องลงทุนอยู่ กล้าๆแล้ววันนี้จะรุ่งค่ะ การเงิน วันนี้คุณต้องระวังการเพลิดเพลินในการช้อปปิ้งของตนเองไว้นะคะ ถึงคุณจะหาเงินง่าย แต่การใช้จ่ายของคุณมักจะฟุ่มเฟือยแบบสเปะสปะ จ่ายไปโดยไม่ได้ของเป็นชิ้นเป็นอัน หรือได้ของไม่จำเป็น วันนี้เครดิตดี แต่ก็ระวังการถูกหยิบยืมเงินไว้ด้วยค่ะ ความรักและครอบครัว วันนี้ให้ระวังการมีปากเสียงกันกับคนรัก การใช้วาจาที่จะสร้างความเจ็บช้ำให้แก่กันและกันอย่างไม่น่าให้อภัย บางคู่อยากจะเลิกกันให้รู้แล้วรู้รอด แต่ติดที่ยังรักจึงทำให้เลิกไม่ได้ ส่วนคนโสด คุณอยากพักใจบ้าง ความรักอาจไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกคน สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความเข้มแข็งในการประกอบกิจการงาน ความอดทน และต่อสู้อย่างไม่ท้อถอย เวลามงคล 12:01 น.ถึง 13:30 น.คนเกิดวันเสาร์ การงาน คุณกระตือรือร้นในงานตรงหน้าเป็นอย่างมาก และคุณก็สามารถทำออกมาได้ดี และเมื่อจบงานตรงหน้า คุณก็เริ่มโปรเจกต์ใหม่ที่อยู่ในหัวของคุณทันที มีเกณฑ์ที่ดีในการเปิดกิจการใหม่ในวันนี้ค่ะ การเงิน เงินจะมาจากทางไกล บางคนจะมีรายได้จากต่างประเทศ คนที่รับจ้างทั่วไปอาจจะได้นายจ้างเป็นชาวต่างชาติ คุณจะมีโชคทางด้านการเงิน การเสี่ยงจะทำเงินให้กับคุณได้พอสมควร คนค้าขายเงินดีมาก มีเกณฑ์ได้ใช้เงินลงทุนซื้อของจากต่างประเทศมาขายเพิ่มด้วยค่ะ ความรักและครอบครัว คุณจะพบกับปัญหาที่แก้ไม่ตก สร้างความลำบากใจในเรื่องความรัก บางคนที่คบซ้อน หรือมีคนเข้ามาให้เลือกถึง2คน ก็จะเกิดปัญหารักพี่เสียดายน้อง ไม่สามารถจบแบบสวยๆได้ คนรัก ครอบครัว มีความเห็นที่ไม่ลงรอยกัน ขัดแย้งกันตลอด ทำให้มีปากเสียง บรรยากาศในครอบครัวไม่มีความสุข สีมงคล สีชมพู เสริมเมตตา มิตรภาพ ความรัก และการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความเคารพรัก สง่าราศี ความผ่องใสน่ามองต่อผู้พบเห็น เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ